นายธีรัจชัย พันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงความคืบหน้าในการขอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช.หรือคดีนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีมาพิจารณาอีกครั้งหลังปรากฏหลักฐานใหม่ตรวจสอบมรดกของนายปัทวาสสุขศรีวงศ์เพื่อนของพลเอกประวิตรแล้วไม่พบนาฬิกาอยู่ในบัญชีมรดกซึ่งจากการที่ได้พบกับประธานป.ป.ช.และคณะกลับอ้างว่ายังไม่ทราบว่า เรื่องนี้เป็นการพบหลักฐานใหม่หรือไม่ยังไม่พบผู้ร้อง และป.ป.ช.ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะตรวจสอบหรือไม่นายธีรัจชัยยังตั้งข้อสังเกตว่าป.ป.ช.ไม่ทำให้เรื่องดังกล่าวให้สิ้นกระแสความเร่งรีบเป็นเพราะที่มาของป.ป.ช.มาจากวุฒิสภาและประธานป.ป.ช.เคยเป็นอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาของพลเอกประวิตรแทนที่จะหยิบมาดำเนินการเพื่อให้พ้นข้อครหาทำงานตรงไปตรงมาเพื่อให้ความจริงปรากฏชัดโดยอาจทำหนังสือผ่านกระบวนการกฎหมายระหว่างประเทศขอข้อมูลจากบริษัทแม่ผู้ผลิตนาฬิกาหรูซึ่งก็จะทราบว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริงทางนี้ทางกมธ. ป.ป.ช. มีข้อเสนอให้กรรมการป.ป.ช. 3 ข้อได้แก่ 1. ตรวจสอบเชิงลึก 2. ตรวจสอบทรัพย์มรดกให้ชัด 3. ตรวจสอบถึงบริษัทแม่เพื่อให้รู้เจ้าของตัวจริงนายธีรัจชัยยังระบุว่าตนได้ไปสอบถามกรรมการป.ป.ช.เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าสามารถนำกลับมาพิจารณาใหม่ได้หรือไม่แต่ประธานป.ป.ช.กลับโยนให้กรรมการเป็นคนตอบโดยระบุว่าในส่วนของกฎหมายป.ป.ช.เรื่องนี้ไม่เคยมีการปรากฏมาก่อนโดยหลักฐานใหม่ยังไม่มีความชัดเจนอย่างไรก็ตามนายธีรัจชัยเชื่อว่ามติ 5-3 ของป.ป.ช.ในการวินิจฉัยประเด็นนาฬิกาเพื่อนนั้นยังมีป.ป.ช.บางส่วนเห็นว่าเป็นประเด็นที่มีข้อสงสัยและหยิบมาตรวจสอบได้ให้สิ้นกระแสความแต่หากไม่ทำขอให้สังคมช่วยกันติดตามเพื่อทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง